กะสิมา อัดน้ำให้เราค่ะ หลังจากเขา ปั้นนี่นี่ นี่ อันนี้คือระดับน้ำที่เราต้องการนะ กะว่าถ้าสูงกว่านี้ก็คือให้เขาล้นออกไปเลย เพราะฉะนั้นการที่สิล้นโดยบ่ให้ คูที่เขาเฮ็ดไว้ขาดเขาก็ต้อง เฮ็ดลักษณะทักษะอู้ไม่ใช่ลักษณะสิหลักการของฝายน้ำล้นนี่นะคะ เขาก็สิใส่ถุงปุ๋ยแบบนี้นะคะ ถุงปุ๋ยแบบนี้ แล้วเราก็ต้องเอาดินทับตรง ด้านล่างของถุงปุ๋ยให้นะนะคะ เวลาน้ำเขาล้นก็จะให้เขาล้นออกไปเลย ถ้าดินเขามาก่อนแข็ง ทับได้บ่ อันนี้ก็คือถ้ามันล้นก็คือให้ล้นออกตรงนี้ไปเลยนะคะ ด้านล่างเราก็ต้องทับชายของ ถุงปุ๋ยไว้เด้อค่ะ ไหนล่ะ หาดินมาทับก่อนนะ เข้าบูดตุ่ม มาทับข้างล่างไว้ ทับไม่ให้น้ำลอด ใต้พื้นลงไปนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำเขาลอดลงไปใต้พื้นมันก็สิ คูดินที่เราทำไว้ก็จะขาด ทับขอบไว้ อืม เวลานั้นก็ให้น้ำเขาล้นออกมาเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะง่ายๆ ก็คือระดับที่เราว่าเนี่ย คือน้ำสามารถ ขังแล้วก็เพียงพอสำหรับต้นข้าวเรานะคะ เราก็จะทำไปมันก็จะมีเหลืออีกสองสามที่ที่เรายังไม่ทำนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ